สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะมานะครับครูจะมาแนะนำเกี่ยวกับการนะครับจัดการเว็บเบื้องต้นนะครับด้วย googlesite นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือเริ่มต้นนะครับให้เรานะครับเปิดแท็บขึ้นมานะครับ แล้วนะครับให้ล็อกอินนะครับ ให้ตรงนี้นะครับขึ้นรูปเป็น ใช้บัญชีของ Google นะครับในการ Google Account นะครับในการล็อกอินเข้าไปนะครับเนี่ยคลิกตรงนี้แล้วก็สมมุติว่าถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็ให้นะครับล็อกอินนะครับด้วย as นะครับ as ด้วยบัญชีอีกบัญชีหนึ่งนะครับ เข้าไปตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถเข้าใช้งานได้นะครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับการสร้างบัญชีของ ในการทำเว็บไซต์ด้วย googlesite นะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่จุด 3 จุดก็คือเป็น Google App นะครับ ซึ่งมีอยู่หลายแอปด้วยกันนะครับ ให้เราคลิกบริเวณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาที่Drive นะครับ Drive เมื่อเข้ามายัง Drive แล้วนะครับ สังเกตว่านะครับมันก็จะมี หน้าตาของ Drive เนี่ยแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกที่คำว่าใหม่นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ เลือกคำว่าเพิ่มเติมนะครับ สังเกตว่ามันจะมีคำว่าในเมนูที่ 3 นะครับ มันจะมี googlesite อยู่ ซึ่ง ใช้ในการทำเว็บไซต์นะครับ ซึ่งสามารถทำเว็บไซต์ได้ฟรีโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะครับ ให้กด googlesite นะครับ เมื่อเข้ามายัง googlesite นะครับ แล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยให้เราเลือกธีมนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในฝั่งนี้มันจะเป็นเมนูที่ 3 นะครับ ให้เลือกว่าเราจะใช้ ทีมแบบไหนในการที่จะทำเว็บไซต์ของเรานะครับ สามารถเลือกได้ตามความต้องการเลยนะครับ ว่าอยากได้สีในรูปแบบไหนนะครับ สามารถกดสีเลือกเทสีลงไปได้นะครับ ว่า จะใช้สีโทนไหนนะครับ ในการสร้างเว็บไซต์ของเรานะครับ สมมุติว่าเลือกได้แล้วนะครับ ก็ <coughs> เป็นอันว่าเรียบร้อยสำหรับการเลือกธีมนะครับ เราก็สามารถมีทั้งหมด 3 เมนูนะครับ ให้เราเลือกคือเมนูแทรก เมนูหน้าเว็บ เมนูธีมนะครับ เมนูธีมนี้ก็สามารถปรับแต่งได้ตามความเหมาะสมนะครับ ซึ่งสำหรับอันนี้นะครับครูก็จะมาสอนเบื้องต้นนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้อันนี้เราก็ลบทิ้งไปได้นะครับ กดลบ มันก็จะไม่ปรากฏให้กับเรานะครับตรงนี้เว็บไซต์ทำอะไร เช่นทำเกี่ยวกับ ร้าน น้ำพริกออนไลน์นะครับ เราเขียนเลยน้ำพริกออนไลน์นะครับ ชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ สามารถใส่ลงไปได้ อันนี้ก็คือเอาภาพที่เรานะครับทำด้วยตัวของCanva หรือทำด้วยตัวของ Photoshop มาวางได้นะครับ อันนี้สามารถเปลี่ยนรูปภาพได้ อัปโหลด นะครับ แล้วไปหารูปที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ สมมติว่ารูป ของครูนะครับ เป็นรูปอันนี้นะครับ รูปของอันนี้ละกันสมมติว่าอันเนี้ยนะครับเป็นที่ครูทำเอาไว้แล้วนะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาแล้วมันก็จะ สมมติตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ตรงนี้สามารถปรับให้มันเห็นภาพบริเวณของปกเนี่ยเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะมาแนะนำนะครับ การใช้เบื้องต้นก่อนนะครับ ในการใช้งานตัวของการทำให้เบื้องต้นนะครับ การจะใส่ข้อความเราสามารถกดที่ข้อความ พิมพ์ข้อความได้เลยนะครับ ใส่สีปรับแต่งตัวอักษรได้หมดนะครับ ตรงบริเวณนี้ จะใช้ฟอนต์แบบไหนนะครับ อยู่ที่เรา สนใจนะครับ นี่มันก็สามารถเลือกฟอนต์เลือกขนาดได้ว่าจะเอาฟอนต์แบบไหนนะครับ น้ำกับ น้ำพริกออนไลน์สมมตินะครับ สามารถเลือกฟอนต์ได้นะครับทำตัวหนาก็ได้นะครับ จัดการตัวอักษร นะครับเนี่ยนะครับ ขีดเส้นนะครับ เติมสีได้หมดนะครับ ข้อความของเราก็จะมีสีตามที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้นะครับ เราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมกับเนื้อหานะครับ สมมติว่าบริเวณนี้เราต้องการเน้นนะครับ เราก็คลิกแล้วก็เน้นสีได้นะครับ อยากให้มันมีสีอะไรขึ้นมานะครับ อันนี้คือการใส่ข้อความนะครับ ส่วนการใส่รูปภาพนะครับ ต่อไปเนี่ยหน้าแรกสมมติว่าเราต้องการใส่รูปภาพเป็นแบบ ใส่รูปภาพแล้วก็อัปโหลดภาพขึ้นมา สมมติจะใส่ภาพเกี่ยวกับ อันนี้ละกันนะครับ ครูก็จะเอาภาพมาวาง นะครับกดลากได้นะครับ ปรับแต่งภาพได้ว่าจะเอาภาพแบบไหนนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับสำหรับการใส่ภาพ อันนี้ครูเอา2อันก่อนละกันนะครับสาธิตให้ดูว่าการใส่รูปภาพเนี่ยใส่อย่างไร หรือเราต้องการจะใส่ layout นะครับ มันก็จะมี layout ให้เรานะครับ ว่าจะใส่ทั้งแบบไหนก็คือมีภาพ1ภาพ แล้วก็มีข้อความมีภาพ2ภาพ แล้วก็มีข้อความใต้ภาพนะครับ หรือแบบนี้ ปุ๊บนะครับ เราก็สามารถที่จะ แทรกเข้ามาแล้วเอาอัปโหลดรูปภาพ ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับได้เลยนะครับตรงอันนี้มันก็จะอัปโหลดมาแล้วก็ความเนี่ยเช่น เมนูหนึ่งนะครับอย่างเงี้ย นะครับ เราสามารถที่จะแทรกแล้วก็ใส่รูปภาพได้นะครับ อันนี้ครูจะแนะนำเบื้องต้น เดี๋ยวจะให้รู้จักกับเครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยทีละอันนะครับ แต่ในวันนี้นะครับครูจะแนะนำการเปิดเข้ามาใช้งานนะครับ หลังจากที่เราต้องการจะเผยแพร่นะครับ เว็บไซต์ของเราให้คนอื่นสามารถเห็นเว็บไซต์ของเราได้เนี่ยสามารถกดที่ คำว่าเผยแพร่นะครับ เผยแพร่เสร็จแล้วตั้งชื่อภาษาอังกฤษน้ำพริกออนไลน์เปลี่ยนน้ำพริกทับศัพท์น้ำ พอ พริกออนไลน์นะครับ น้ำพริกออนไลน์นะครับของครูนะครับครูก็ใส่อย่างนี้ มันจะดาวน์โหลดว่านี่คำนี้ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดใช้ไม่ได้มันก็จะไม่ติ๊กถูกให้เรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดที่คำว่านะครับ เผยแพร่นะครับ พอเรากดเผยแพร่ปุ๊บนะครับ มันก็จะเผยแพร่ทำให้ทุกคนสามารถเห็นได้ สามารถกดดูได้นะครับ มันกดคำว่าดูเนี่ยนะครับ ดูปุ๊บหน้าตาของเว็บไซต์เราจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ตามที่เราได้ออกแบบเอาไว้นะครับ นะครับ นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ที่เราได้ออกแบบเอาไว้นะครับ ส่วนฝั่งเนี้ยมันจะเป็นการทำทุกครั้งที่เราทำนะครับ แก้ไขหรือทำอะไรเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเราสามารถที่จะกดเผยแพร่นะครับ เผยแพร่ได้ ซึ่งพอกดเผยแพร่แล้วเนี่ยมันเป็นการเซฟอัตโนมัติอยู่บนคลาวด์ของเว็บไซต์ของ Google นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ทำให้เราสะดวกในการใช้งานนะครับ สมมติว่าจะทำหน้าที่ 1 เสร็จนะครับ จะทำหน้าที่2นะครับให้เรามากดที่หน้าเว็บ แล้วก็กดที่เมนูที่ 2 เช่นเมนูที่2เขียนว่า ที่ตั้งร้านสมมตินะผมเอาไม่เอาเป็น ส่วนผสม ส่วนผสมนะครับของน้ำพริก เมนูนี้ก็มันก็จะมาโผล่บริเวณนี้ให้เรานะครับ เป็นหน้าที่2นะครับ อันนี้คือหน้าที่ 1 ก็จะกดไปแก้หน้า 1 ก็กดที่หน้าแรกนะครับ ถ้าจะทำหน้า 2 ก็กดที่หน้า 2 ได้เลยนะครับ อยู่ที่เมนูของหน้าเว็บ อันนี้ก็คือเป็นการจัดการเว็บไซต์นะครับ ในส่วนของ แต่ละหน้า อันนี้ถ้าเกิดไม่เอานะครับ กดลบได้นะครับ หัวจะเปลี่ยนหัวเนี้ยก็ได้นะครับ หรือจะเอาให้เหมือนกับหน้าที่ 1 ก็ได้นะครับ อันนี้เกิดกดตรงนี้มันก็จะ จัดการในส่วนนี้ให้เราได้นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ หรือคนทั่วไปที่สนใจทำเว็บไซต์นะครับของด้วย googlesite นะครับ เราสามารถที่จะทำได้นะครับ ในคราวถัดไปสมมุติว่าเรา log out ออกจากบัญชีนะครับ แล้วไปเปิดอีกเครื่องนึงนะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือเราต้องล็อกอินเข้าไปในบัญชีของ Google นะครับ กดที่แอป Google เสร็จแล้วเลือกที่ไลฟ์ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะปรากฏถ้าสมมติว่าเราทำล่าสุดเอาไว้อันนี้นะครับ มันก็จะปรากฏ บริเวณของไลฟ์กดเข้าไปแก้ไขทำต่อได้จากงานที่เราค้างเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คือการจัดการเว็บไซต์เบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับยังไงก็ ฝากกด Subscribe ฝากกดสั่นกระดิ่งและกดติดตามช่องของ Krudarasak ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ